สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ กูเมนูกล้วยชุบแป้งทอด ส่วนผสม ไข่ผงฟู น้ำตาล แป้งอเนกประสงค์นม กลิ่นวานิลา สุดท้ายเกลือครับ มันจะแตกมันเนี่ย เย่ได้แล้วเย่ได้แล้ว คนคนคนเอาแล้วก็คน คนไข่ คนไข่ ตีไข่ให้แตก ไข่เริ่มหอมขึ้นแล้วน่ะ
เออแล้วรอ อ่ะแล้วใส่น้ำตาล60ค่อยๆใส่เปิดยังเนี่ยเปิดถุงยังเนี่ย
นี่เปิดแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเออนั่นแหละใส่ไปอีก60เยอะ เออ
อุ้ย
อ่ะ เพิ่งจะ26เอง60นะ อ่ะ
ได้แล้ว
อีกนิดนึงเนี่ย51เอง
เออ เป็นไง
อ๋อ
เอาน้ำตาล
ใส่น้ำตาลแล้วคนต่อ เออใส่แล้วคนต่อ
ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วคนให้ ดูสิมันแบบอย่างเงี้ย
คนคนคนก่อนคนก่อน
คนต่อน้ำมันละลาย110เดี๋ยวนั่งงอยขึ้นมา วีเอง
ค่อยๆเบาๆมือลูกอย่าเท ใส่นะ ค่อยๆเทมาเดี๋ยวร่อนให้ เราจะเอาพวกเม็ดออกใช่ปะ ใส่นี้
อู้เหมือนฝนตกเลย
คนต่อ
ดูตอนนี้ข้างใต้ภูเขาเป็นน้ำไข่
คนต่อไปเรื่อยๆ เรายังไม่ได้ใส่นมเหรอ ใส่นมเท่าไหร่
แฮมไปดูเขาก่อนนะ
เทนมลงไป70 กรัม
ถัดมาเราก็จะทำการเท นมแบบนี้เลยครับ ตึ๊บปึ๊บ นี่นะคะผงฟูของเรา และเราก็จะค้นผงฟูกับ ส่วนผสมอื่นๆที่เราใส่ลงไปให้เข้ากัน อ้าวกลิ่นวานิลา ใส่ลงไปตุ๊ด ไหน ตุ๊ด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  แบบนี้ครับ
แบบ ดึงเผื่อหน่อยลูกดึงเผื่อมาหน่อย ดึงเผื่อมาหน่อยให้มันอ้อมลงมา
ประมาณนี้แล้วก็ แบบนี้ได้เลย
เดี๋ยว
ได้แล้ว มันเหนื่อยเลย
เอาไปใส่ตู้เย็นลูกใส่ตู้เย็นตู้นู้น
กล้วยเอาไว้ข้างๆสลัด
เอารัดเอาเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาเก็บไหน
เบกกิ้งโซดา
เออ
เก็บนี่
อ่า
ไม่ใช่สิเราเอามาจากตรงนี้
แป้ง อ่า
น้ำตาล
เอาไปเก็บ
เก็บ
เอาแรปไปเก็บ แล้วเดี๋ยวไปล้าง อืม ได้
กำลังจะเช็ดอยู่ครับ
เช็ดให้สะอาด
โอ้ไปเช็ดไปทางเดียวกัน
ทำได้ต้องทำความสะอาดได้ด้วยครับ จะได้ หั่นได้นะหั่นสักสี่ส่วนนะลูกเท่าๆกัน
มันต้องแกะเปลือกกล้วยก่อนนะ
อืม อืมหั่นสี่ส่วน
แล้ว นี่เอ้ยกล้วยนมฝางเลย
อืม
แต่
กะด้วยสายตา ว่าสี่ส่วนประมาณไหน
นี่ที่ส่วน
มันเท่ากันไหมนะ ไม่เท่ากันเอาชิ้นใหญ่หั่นดีๆถ้าหั่นไม่ เทลไหมหมดเลย นั่นแหละ เปลือกไม่เอาเอาแต่เนื้อ เออ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน อืมแล้วก็คลุกๆอ่ะคลุกคลุกคลุกให้มันเสมอ ไม่ใช่มือดิใช้ส้อมดิ อืม ได้อยู่
อันนั้นก็สุกแล้ว แบบนั้นแหละ นี่
เอามาพักข้างๆเอามาพักแล้วค่อยใส่ ค่อยๆใส่เข้ามาใกล้ๆหน่อยไม่ต้องถอยไกลขนาดนั้นเดี๋ยวหก เออนั่นแหละ
ประมาณนี้
เออนั่นแหละมันไม่กระเด็น โอ้
โอ้โห สวยมากเลยนะครับ
ไหม้ไปนิดนึงนะครับโอเค
<laughs>
โอเค